ขุนช้างเหรอ
อย่ามายุ่งเลยขุนแผน อย่ามายุ่งกับแม่พิมพ์ อย่ามายุ่งกับวันทอง อย่ามายุ่งกับวันทองได้ขุนแผน ถึงฉันจะหัวล้าน แล้วก็ไม่หัวใจได้ขุนแผน ข้าจะฆ่าแก ขี่ม้าไปก่อน
โอ้ยที่นอนสกปรกหมดแล้ว ขี่ช้างไปทำอะไร
ขี่ม้า
เออขี่ม้าไปทำอะไร
ขี่ม้าไปฆ่าขุนแผน
ฆ่าขุนแผน แค้นขุนแผนขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
ไปละที่นอน
อ้า
โอ้ยพอคนสั่ง อย่าเสียบมานะถ้าโดนบันทองขุนช้างตายแน่เลยนะ
ฉันจะฆ่าแก ถึงฉันตอนจบฉันจะเป็นบ้าก็ตาม
ทำไม
ว่า คุณทองตายแล้วขุนช้างก็เป็นบ้าถึงตอนจบฉันจะเป็นบ้าก็ตาม
เหรอ
แต่ฉันก็จะเป็นขุนแผนเหมือนเดิมเอ้ยเป็นขุนช้างเหมือนเดิม เพราะว่าฉันไม่สามารถเป็นขุนแผนได้แล้ว ฉันอ้วนเกิน
นะ
ไปแล้ว
ลูกขุนแผนก็ต้องลดน้ำหนักสิ
ขุนแผนมีกล้าม
หืม
ขุนแผนมีกล้ามขุนช้างอ้วน อย่าเอาหมอนไว้หน่อยครับ
หืม
เดี๋ยวมันจะเสริมไป
เสริมอะไรอีก
นี่ มันไงมีกล้ามแล้วไปพร้อมกับไหปลาร้า
ขี่ม้า ขี่ม้าไปช่วยใคร
ไป ไป ไปไม่พิมพ์พาพาวันทองหนี อย่าไปใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวคนอื่นหาว่า พี่เปื่อย
ระวังตก
ต้องใส่เสื้อของขุนช้าง
โอ้ มันได้เป็นขุนช้างจริงๆเว้ย
ขุนช้างเป็นคนรวย
เหรอ ไหนล่ะทองขุนช้างไปไหนหมดล่ะ
ต้องขุนช้างขายหมดแล้ว
ทำไมถึงขาย
ขายเอามาซื้อมา
โอ้ย จริงคนรวยเขาไม่ต้องไปขายอันนั้นมาซื้ออันนี้หรอกเขามีเงินเขาถึงไปซื้อ
ไม่ไม่ต้องขายไงเพราะมันเก่าแล้ว
คนจะรวยน่ะคนรวยน่ะเพื่อนไม่ได้ขายอันนั้นไปซื้ออันนี้หรอก
ก็มันเก่าแล้ว
ถ้าเป็นขุนช้างนี่ไม่ได้ขายอะไรเพราะขุนช้างรวยมากอยู่แล้ว
ก็มันเก่าแล้วไง ก็เลยขายดีกว่านี่ มีสร้อย ไม่ได้ ไม่ใช่
ไปไหนทีนี้
ไปฆ่าขุนแผน
ว้ายจะไปฆ่าแต่ขุนแผนมันไม่สงสารขุนแผนเหรอ
ไม่สงสาร